สิยืนเบิ่งกับบ่ได้ ย้อนว่าแม่นี่เป็นคนมาไกล ออกจากบ้านละยิ้มแย้มแจ่มใส กลับเมื่อบ้านบักเงาะบักทุเรียนบ่ได้จักอย่างเบิด หนาวเรียบร้อยนะครับ
ลงซาซา ตกไกลเติบได้หลายๆ ขอทีมงาน จงโชคดี
สาม สอง หนึ่งไป ไปลูกไป
ไปลูกไป
ระเบิดนะครับ
ระเบิดนะครับ
แตกกลางอากาศ
ทั้งวัดทั้งวัดทั้งวัด
ครับครับครับ
โอ้ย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 
อ่าปลอดภัยปลอดภัยหลบเอาหลบเอาหลบเอา หลบหลบแล้ว
รอยครับบั้งไฟล้าน
นะกับคณะกรรมการเช็คข้างในเด้อ
ปล่อยแห้งไปสู่เลยครับบังนี่
ครับ
โอ้ยหมุน